สวัสดีค่ะ วันนี้มา present น้ำหอมของ Ceresa นะคะ อืม อยากจะฉีดน้ำหอมให้คนเหลียวหลัง บอกเลยนะว่าไม่จำเป็นต้องเป็น counter brand นี่ก็เทียบเท่ากับ counter brand เหมือนกัน เพียงแค่เขาผลิตน้ำหอมมาให้คุณน่ะ ได้สามารถใช้ในราคาที่คุณแตะต้องได้ แล้วจริงๆอ่ะเป็นลูกค้าประจำเลยนะ บอกเลย อืม ที่ฉีดนะ นี่ เราจะไปยั่วหนุ่ม <laughs> หอมมาก นี่นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนนี้เราจะซื้อตัวนี้มาที่ของเขา นี่ เราเป็นลูกค้าประจำ <laughs> ของ Ceresa นี่หอมมากนะคะ หอมจริงๆ อะไรที่ดีเราแนะนำนะคะ พอดีจะซื้อของ counter brand ฝากจากปารีสมาก็ไม่ต้องแล้ว อันนี้ได้เหมือนกัน กินเหมือนกันเด๊ะๆนี่นะคะ ในราคาที่คุณคู่ควรด้วย ในราคาที่ใช่ ในราคาที่แตะต้องได้ เลือกกลิ่นที่คุณชอบในแบบของคุณนะคะ Ceresa ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ บ๊ายบาย